จากไหนครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้กับผมนพนันท์หนูเจริญ
จากไหนครับ
หรือว่าตี๋เมืองเอกทีมงานลุงชาญใจดี
จะให้
นะครับตอนนี้ก
ผู้ใหญ่เซ็น
็ นะฮะอยู่ที่ หมู่บ้านนะฮะพฤกษา 12/1 นะครับ 12/1 นะฮะตอนนี้ก็นั่งอยู่กับ
โทรไปหาท่านแล้วท่าน
ท่านประธานหมู่บ้านลุงอ้วนนะฮะ
ไม่รับ
แล้วก็คณะ กรรมการ
อันนี้คืออะไร
นะครับตอนนี้ก็จะมี
จดหมายถึงท่านผู้ใหญ่ค่ะ
สมาชิกลูกบ้าน
จะให้ท่านเซ็น
นะครับ มา
นี่
ส่งเอกสารเรื่องการรับข้าวสาร
ตาม ตัวอย่างเนี่ยค่ะ
15 กิโลของอบจ.จังหวัดปทุมธานี
มีใบไว้ให้ท่านเซ็นแล้วสองใบ
นะครับตอนนี้ก็นะเห็นนะฮะ มาส่งข้าวสารกันนะครับ
ไม่เกี่ยวกับใบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
มาส่ง
ผู้ใหญ่จะต้องเซ็นใบนี้ใช่ไหม
ทะเบียนบ้านบัตรรับข้าวสาร
ค่ะผู้ใหญ่ต้องเซ็นใบล่างค่ะใบบนเนี่ย
นะครับ
เป็นตัวอย่าง เอาไว้ให้ท่านเซ็น
ที่ 12/1 นะฮะในหมู่บ้านนะฮะ พฤกษา 12/1
อันนี้แกรู้
ค่ะ
เอาซองใส่ไว้ก่อนได้ไหม
นะครับ นะฮะ
ใช่ค่ะจะใส่ไว้ให้
ก็วันนี้นะฮะผมก็มาประชาสัมพันธ์
ใบนี้ใบเดียวนะ
ใบนี้ใบเดียวอันนี้ให้มาสองใบ
เรื่องของการแจกข้าวสาร 15 กิโล
เผื่อพิมพ์เผื่อเขียนผิด
นะครับโดยรถประชาสัมพันธ์ของอบจ.จังหวัดปทุมธานี
อันนี้ตัวอย่างนะคะ
นะครับได้รับการสนับสนุนจากท่าน
มีจดหมายนะ
ถ้ามีจดหมายอันนี้มีตัวอย่างนะคะ
นายก ชาญพงเพชร นะครับท่านรองสกลวรรณวงแจ้ง
ใส่ไว้ให้
แล้วเดี๋ยวผู้ใหญ่แล้วเขาจะมีใบบัตร
ในการที่จะประชาสัมพันธ์ ให้กับลูกบ้านทุกหลังคาเรือนนั้นได้ทราบกันนะฮะ
ก็
นอกจากจะเป็นเรื่องของรถประชาสัมพันธ์แล้ว
ทีแรกว่าจะใส่ไว้ให้ท่านที่บ้านทีนี้
นะครับเราก็ยังมีเรื่องของเสียงตามสาย ในหมู่บ้านในชุมชนด้วย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเสียงตามสายในหมู่บ้านในชุมชนนั้นบางครั้งเราอาจจะเข้าไปพูด
ไม่ใช่ค่ะ จะทิ้งเอาไว้ให้แล้วกัน
นะฮะแล้วก็พี่น้องที่กลับ
ต้องทิ้งครับต้องทิ้ง
นะคะ
ว่าจะเข้ามาไม่รู้เข้าว่า
จากทำงานอาจจะไม่ได้ยินก็เลยจำเป็นที่ต้องมีรถ
นี้เข้าป่าไม่ทราบใช่ไหมคะ
เป็นรถโมบายเข้าไปประชาสัมพันธ์เบื้องต้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็
แต่ กรรมการไม่ต้องเข้าใช่ไหมคะ
มาประชาสัมพันธ์เมื่อเช้านี้เราก็ได้เข้าไปที่หมู่บ้าน อนันดา นะครับไปที่อนันดาไปที่
ทิ้งไว้อย่างนี้นะเดี๋ยวกลับไป
พัดสอน 3
ได้
ก่อน
นะครับแล้วก็วิลเลจ3หมู่บ้านบารณี นะครับ ที่ไปมาแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ 12/1 นะครับก็เรียนชี้แจงนะฮะเราจะทำงานช่วยกันนะครับเอกสารทุก นะฮะเอกสารที่ส่งนะฮะทุกฉบับนะครับท่านไม่ต้องกลัวนะครับจะต้องส่งมาที่ผมแน่นอนนะครับเพราะว่าเขตดูแลที่รับผิดชอบอยู่นะครับผมก็ยังดูแลหมู่1หมู่2หมู่3ที่ดูแลรับผิดชอบอยู่ทุกๆหมู่บ้านทุกๆชุมชน นะครับในเรื่องการแจกข้าวสาร15กิโล นะครับอันนี้ก็เรียนชี้แจงนะครับว่ายังดูแลรับผิดชอบอยู่นะฮะเอกสารส่งมือถึงมือผมอย่างแน่นอนนะครับท่านก็จะได้รับข้าวสาร15กิโลอย่างแน่นอนนะฮะหลังจากที่เจ้าหน้าที่นั้นได้ ตรวจสอบ นะครับเสร็จแล้วนะฮะตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่สำนักงานนิตินะฮะบุคคลนะฮะบรรยากาศนะฮะเข้ามา แล้วก็มารับประทานน้ำนะฮะ ลุงอ้วนเลี้ยงน้ำเปล่า นะครับพร้อมกับอาหารด้วยนะฮะก็ก่อนที่จะประชาสัมพันธ์กันนะฮะก็เดี๋ยวรอเวลาอีกสักพักตอนนี้ก็ เวลา 11:25 น.นะครับก็มาประชาสัมพันธ์กัน เรื่องของการแจกข้าวสาร15 กิโล นะครับลุงอ้วนก็ดูแลแล้วก็เก็บเอกสารอยู่ นะฮะ ขอเอกสารใบหนึ่งนะฮะเอกสารใบหนึ่งนะครับเอกสารใบหนึ่ง นะฮะ นี่ฮะ นี่คือเอกสารนะครับ นะฮะแบบฟอร์มนะครับแบบฟอร์มคือตัวนี้เลยนะครับแบบฟอร์มนะฮะ หัวกระดาษจะนะฮะปั๊มตาอบจ.จังหวัดปทุมธานี นะครับ หัวกระดาษนะครับหัวกระดาษจะปั๊มตาจากอบจ.ปทุมธานีนะครับแล้วก็จะส่งถึงผมอย่างแน่นอนนะครับในพื้นที่หมู่1หมู่2และหมู่3นะครับทุกหมู่บ้านทุกชุมชน นะครับและผมจะนำคูปองมาให้กับทุกท่านเองนะฮะ ไม่ต้องไป ตระหนกตกใจว่าส่งเอกสารมาแล้วจะไม่ได้หรืออย่างไรนะครับรับประกันนะครับถ้าเอกสารส่งถึงมือผมและตรวจสอบเรียบร้อยนะท่านก็จะได้คูปองจากผมอย่างแน่นอนนะฮะในเขตดูแลรับผิดชอบนะครับหมู่1หมู่2และหมู่3นะครับผมก็จะนำคูปองมาให้อย่างแน่นอนนะฮะ และตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทีมงาน จิตอาสา นะฮะจิตอาสาอาสาสมัครอพปรอสม นะในหมู่บ้านในชุมชนต่างๆก็ช่วยกันนะครับรวมถึงผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยก็ช่วยกัน นะครับ เก็บเอกสารให้กับพี่น้องประชาชนที่ต้องการ มีผลกระทบรับโรคของโควิด -19 นะฮะก็จะได้ข้าวสาร15 กิโลกัน นะครับอันนี้ก็ เรียนชี้แจงแล้วก็แจ้งให้ทราบนะฮะทุกท่าน
เหรอ
นะครับว่าไม่ต้องกลัวนะฮะว่าเอกสารถึงแน่นอน
ไปเซ็นรับรองเอกสารนักศึกษา
นะครับเราก็จะดูแลกันอย่างเต็มที่นะครับส่วนเรื่องคูปอง นะครับเดี๋ยวคูปองผมก็จะนำคูปองมาให้อีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี ขอรวบรวมเอกสารก่อนนะฮะหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีคูปองแจกให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะฮะในการรับข้าวสาร15 กิโลของอบจ.จังหวัดปทุมธานีนำโดยท่านนายกชาญพวงเพชร นะครับในส่วนการดูแลนะฮะก็ย้ำกันสักนิดนึงนะครับหมู่1หมู่2หมู่3ตัวกับผมนพนันท์หนูเจริญหรือว่าตี๋เมืองเอกก็จะดูแลรับผิดชอบอยู่ นะครับในเรื่องของการเก็บเอกสารและในเรื่องของบัตรคูปอง นะครับตามที่ได้รับมอบหมายจากท่านนายกชาญพวงเพชรนายกอบจ.จังหวัดปทุมธานีให้ผมดูแลในพื้นที่หมู่ที่1ที่2ที่3นะครับส่วนท่านสจ.มนพหลำเจริญก็จะดูแลในหมู่ที่ นะฮะหมู่ที่4หมู่ที่5นะครับส่วนหมู่6ขึ้นไปหมู่16ก็จะเป็นท่านอบต.ไพโรจน์ประจักษ์แจ้งนะฮะหรืออบต.อู๊ดที่ดูแลอยู่นะฮะผมก็จะดูแลรับผิดชอบในเรื่องของคลอง2ด้วยหมู่1หมู่2หมู่3คลอง2นะฮะเราก็จะดูแลกันตลอด นะครับนี่เป็นข้อเท็จจริงก็เรียนชี้แจงไว้นะฮะไม่ต้องตกใจนะครับใครยังไม่ได้เอกสารนะฮะหรือไปที่ไหนท่านไม่ได้เอกสารนะฮะท่านโทรมาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0819275944 มีเอกสารให้กับท่านแน่นอนนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0819275944 หรือท่านจะติดต่อไปที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์นะฮะศูนย์ประชาสัมพันธ์ศูนย์ประสานงานลุงชาญใจดีนะฮะที่เจ๊ใหญ่เมืองเอกนะฮะท่านก็โทรศัพท์พูดคุยกันได้นะครับพร้อมกับทีมงานนะฮะเจ๊ใหญ่เมืองเอกอรพินหนูเจริญนะครับก็จะนำเอกสารไปให้กับท่านอย่างแน่นอนนะฮะในเรื่องการรับแจกข้าวสารนะฮะตอนนี้ก็อากาศครึมๆนะข้างนอก นะฮะเดี๋ยวให้ นะครับ ไปขับรถประชาสัมพันธ์กันลุงอ้วนมีอะไรทักทายหน่อยไหมฮะ
ไม่ไม่
ทักทายหน่อยทักทายหน่อยลุงอ้วนเนี่ยฮะลุงอ้วน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงอ้วน 12/1
ครับผมครับผม
นะฮะประธานหมู่บ้านแล้วก็เป็นที่รักของ พี่น้องหมู่บ้าน 12/1 ด้วย นะครับมีอะไรก็บอกให้กับประชาชนพี่น้องในหมู่บ้านได้รับรู้รับทราบกันนะฮะเป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ร่างกายจะเนาะไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่แต่ว่าด้วยหัวใจเกินร้อยนะครับพร้อมกับทีมงานนะฮะพร้อมกับทีมงานรองประธานรูปหล่อนะฮะนี่อยู่นี่นะรองประธานรูปหล่อนะฮะคนที่โสดนะฮะโสดด้วยนะฮะร่วมกันทำงานนะครับนี่ก็เป็น ความน่ารักอีกอย่างหนึ่งนะอ้าวท่านคงศิลป์นะพี่ศิลป์มาแล้วนะครับขอบคุณนะครับพี่ศิลป์ที่รับชมนะฮะพี่ชายที่แสนดี นะครับพี่ชายที่แสนดี นะฮะพี่ศิลป์นะฮะ นะครับก็เดี๋ยวจะไปชิมนะครับเปิดร้านขายของเดี๋ยวจะไปชิมนะฮะถ้าเย็นๆว่างๆเดี๋ยวจะแวะเข้าไปชิมนะครับที่ตลาดนะฮะพี่ศิลป์นะครับ ก็ติดตามกันนะครับนี่ก็เป็นไลฟ์สดนะฮะกิจกรรมวันนี้ <laughs> หลายท่านอยากจะให้อะไรนะประชาสัมพันธ์เรื่องอาหารนะครับบอกว่าโอเห็น หมู่บ้านต่างๆเนี่ย อาหารเยอะนะครับแล้วก็น่ากินทั้งนั้นเลยนะฮะก็เดี๋ยวจะค่อยๆว่ากัน นะครับก็เดี๋ยวจะมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันเขาก่อนก็บอกเห็นว่าไปทุกที่ นะครับไป หลายๆหมู่บ้านก็ประชาสัมพันธ์เรื่องอาหารกันนะฮะเมื่อวานนี้นะครับเราเข้ากันไปแล้วนะครับ พฤกษาวิลเลจ29วิลเลจ35พฤกษา9พฤกษา11นะฮะไทยสมบูรณ์3ไทยสมบูรณ์2นะครับแล้วก็จะมาเป็นเอื้อทรนะครับแล้วก็รวมถึงพูนสุขเมื่อวานนี้แล้วก็พื้นที่ หมู่1นะฮะพื้นที่เดิม นะครับพื้นที่เดิมก็ไปประชาสัมพันธ์ไว้เรียบร้อยวันนี้ก็อย่างที่บอกนะเมื่อช่วงเช้าก็จะเป็นของอนันดา นะครับแล้วก็พัฒสอน3นะครับแล้วก็บารณีไล่กันมาเลยนะฮะ40พฤกษา40แล้วก็มาพฤกษาวิลเลจ3นะฮะแล้วก็มาตอนนี้อยู่ที่ พฤกษา 12/1 นะครับส่วนพฤกษา 12 นะฮะพฤกษา 12 เมื่อวานนี้เราไปประชาสัมพันธ์แล้วนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้เอกสารนะครับใบแบบนี้รับข้าวสารนะฮะ นะครับท่านมารับที่ผมได้เลยนะครับ ท่านติดต่อรับที่ผมได้เลยนะฮะหรือที่ทีมงานจิตอาสาได้เลยนะครับเอกสารคือตัวนี้มีใบเดียวนะครับท่านที่อยู่ในหมู่บ้านพฤกษา 12 นะฮะไม่ได้รับเอกสารมารับที่ผมได้เลยนะฮะจะมีทีมงานจิตอาสาก็จะช่วยกันทำงานนะครับทุกภาคส่วนนะฮะรวมถึงทางอสมอพบล นะครับผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยก็ช่วยกันนะครับมีอะไรก็สอบถามกัน นะครับก็เดี๋ยวเรา เนาะไปเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตลุงอ้วนนะครับ
เชิญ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 
ขออนุญาตลุงอ้วนประชาสัมพันธ์
ครับผม
นะฮะเรื่องการแจกข้าวสาร15 กิโลของอบจ.จังหวัดปทุมธานีนะฮะได้รับความสะดวกตลอดนะครับไม่มาก็โทรไปตามให้เข้ามา <laughs> ไม่มาก็โทรไปตามให้เข้ามานะครับน่ารักมากครับที่ 12/1 นะฮะ ต้อนรับกันอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของการฉีดน้ำยา นะฆ่าเชื้อโควิด -19 เมื่อ2 เดือนที่ผ่านมาที่เรามาดำเนินการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อกันก็ลุงอ้วนบอกมาได้เลยนะครับไม่เจอก็เข้ามาดำเนินการได้เลยนะฮะไม่มีปัญหาประโยชน์ของลูกบ้านนะฮะไม่เหมือนที่อื่นนะฮะที่อื่นว่าจะเข้ายากนะฮะที่อื่นจะเข้ายากต้องทำหนังสือขอบ้างอะไรบ้างนะฮะวุ่นวายนะฮะ มาเจอท่านประธาน เจอคณะกรรมการดีๆนะฮะเราก็ดีใจด้วยนะฮะก็ทำงานกันง่ายเจอประธานหมู่บ้านเจอคณะกรรมการไม่ค่อยจะดีนะฮะมันก็ลำบากนะทำงานกันลำบากเพราะพวกนี้ เห็นแก่ตัวนะครับก็บอกได้เลยนะฮะว่าเห็นแก่ตัวประโยชน์ของประชาชนก็ไม่ความร่วมมือนะฮะผมไม่บอกนะว่าที่ไหนนะฮะผมไม่บอกนะฮะมี บางที่ดีก็มีบางที่ไม่ดีก็มีนะฮะแต่ผมไม่บอกนะว่าใครแต่ถ้าใครอยากรู้โทรถามผมหลังไมค์ได้เลยนะฮะโทรถามผมหลังไมค์ได้เลยนะฮะ แต่ก็ไม่บอกนะฮะว่าที่ไหนนะครับแต่เราก็พูดตามข้อเท็จจริงนะฮะว่าบางท่านนั้นบางที่นั้นก็ดีจริงๆนะให้ความร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็เป็นประโยชน์ของลูกบ้าน นะครับเป็นประโยชน์ของลูกบ้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการท่านประธานหมู่บ้านทุกๆที่นะครับก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือแต่ก็มีบางที่บางส่วนนะฮะที่ไม่เห็นประโยชน์ของลูกบ้านนะฮะ ไม่เห็นประโยชน์ของลูกบ้านนะฮะแล้วก็เอาความคิดส่วนตัว นะครับก็คือมีความคิดที่ชั่วร้ายนะฮะผมพูดได้เลยนะฮะว่าชั่วร้าย นะครับเป็นความคิดที่ชั่วร้ายนะครับก็ไม่เห็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชน นะครับเป็นความคิดที่ชั่วร้ายมากนะฮะแต่ก็มีน้อยมากนะฮะแต่ก็คงจะไม่เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะครับแล้วก็ไม่ได้พาดพิงถึงใครด้วยนะฮะไม่ต้องมาฟ้องร้องผมนะผมไม่ได้เอ่ยชื่อ นะครับแต่ก็มันก็อยู่ ในส่วนที่เรา รับรู้รับทราบกันนะครับก็พูดตามข้อเท็จจริงเพราะสิ่งที่เกิดนั้นมันก็เพิ่งเกิดนะฮะเพิ่งเกิดเราก็ คือสิ่งที่พบเจอนี่คือเรื่องจริงนะฮะสิ่งไหนที่ดีก็บอกว่าดีนะฮะไม่ดีก็คือบอกไม่ดี เราก็พูดตามข้อเท็จจริงกันจริงๆนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยด้วยความห่วงใยของพี่น้องประชาชนเนี่ยเราก็อยากจะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนได้มากที่สุดนะฮะแต่ก็มีบางที่นะฮะ บางส่วนนะฮะที่เป็นเล็กๆนะครับที่ไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่แล้วก็ยัง มีจิตใจที่ชั่วร้ายอยู่นะฮะก็ไม่เป็นไรนะฮะอันนั้นก็เป็นความคิดของเขาเราก็ไม่สามารถที่จะไปคิดตามความคิดของเขาได้แต่เราก็จะมีความคิดที่ดีนะฮะในส่วนตัวกับผมนพนันท์ อยู่เจริญหรือว่าตี๋เมืองเอกก็มีความคิดที่ดีพร้อมกับทีมงานเจ๊ใหญ่เมืองเอกด้วยเราก็จะทำงานเพื่อสังคมกันต่อไป นะครับโดยที่ไม่ ไปสนใจในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์นะฮะคืออยากจะทำงานเพื่อชุมชนซะมากกว่าตอนนี้ฝนตกนะฮะ หลายคนบอกอารมณ์เสียหรือเปล่าไม่เสียนะฮะอารมณ์ไม่เสีย นะครับฝนตกแล้วนะครับฝนตก นะฮะฝนตกแล้วก็สบายสบายดีนะครับข้างนอกบรรยากาศฝนตกนะฮะเดี๋ยวไปถ่ายตอนฝนได้ไหม <laughs> เอารถผมดับเครื่องยังอ่ะยังมีเดี๋ยวยืมหมวกหน่อยเดี๋ยวผมกลับมาเดี๋ยวผมไปสตาร์ทไอ้ปิดรถก่อน วันนี้คงจะ ประชาสัมพันธ์ได้น้อยนะฮะเดี๋ยวใส่หมวกไปก่อน นะฮะฝนตกด้วย นะครับแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวออกไปแป๊บหนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวเราออกไปแป๊บหนึ่งครับนี่ฮะบรรยากาศฝนตกนะฮะตอนนี้เลยนะฮะเนี่ยกำลังวิ่งมาเลยนะเนี่ย นี่ฮะรถโมบายที่เราจะ ประชาสัมพันธ์ตอนนี้ฝนตกเดี๋ยวดับเครื่องก่อน
ตอนนี้ก็มาประชาสัมพันธ์บอกให้กับพี่น้องสมาชิกได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับโครงการแจกข้าวสาร 15 กิโล
นะครับ เดี๋ยวดับเครื่องกันแป๊บหนึ่งนะฮะ
นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับข้าวสาร 15 กิโล
นะครับโอ้โหนี่ก็ ฝนตกเดี๋ยวยังประกาศไม่ได้นะฮะเดี๋ยวรอฝนหายก่อน ก็พอดีนะพักเที่ยงพอดีเลย นะครับก็พักเที่ยงพอดีเลยนะฮะ เดี๋ยวกินข้าวกับลุงอ้วนเลยทีเดียว นะครับตอนนี้ลุงอ้วนไปสั่งข้าวมาให้รับประทานแล้วฮะ นะเดี๋ยวเราทานข้าวกับลุงอ้วนด้วยกันเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้โอ้โหนะฮะเลี้ยงทั้งน้ำเลี้ยงทั้งข้าว นะครับสุดยอดฮะ ลุงอ้วนเรา <laughs> ขอหลบฝนที่นี่เลยแล้วกัน <laughs> ก่อนฝน จะหายนะฮะ ก็ยังอยู่นะฮะยังอยู่ยังไลฟ์สดอยู่นะครับตอนนี้ ยังอยู่กับลุงอ้วนอยู่เหมือนเดิมนะครับ นะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม ไลฟ์สด FC ตี๋เมืองเอกกันนะฮะ ตอนนี้ก็มีขนมมา1ชิ้นแล้วนะฮะ ขนม1ชิ้นแล้ว นะฮะ นะท่านประธาน นะครับขอบคุณมากครับ นะหลายๆท่านนะฮะ อ๋อสอบถามนะฮะสอบถามมาว่าหมู่บ้านอะไรไม่บอกครับไม่บอก บอกไม่ได้ฮะเดี๋ยวมาฟ้องร้องกันฮะคนดีมีอยู่นะฮะ คนที่เขาดีมีอยู่นะครับไอคนไหนที่มันไม่ดีเราก็ว่ากันไป นะครับแต่ว่าคนดีๆเขาก็มีอยู่นะฮะเราจะไม่เอ่ยชื่อเอ่ยนามกันแล้วกันนะครับ นะฮะก็ไม่บอกนะฮะไม่บอก <laughs> อีก14คนกำลังรับชมคุณอยู่ขอบคุณครับมาท่านรองสกลวันวงแจ้งนะฮะ นะครับก็ดูแลกันตลอดนะฮะท่านรองสกลวันวงแจ้ง นะครับเมื่อวันก่อนนี้ก็เจอกันนะครับก็ดูแลกันตลอดนะฮะ นะครับเดี๋ยวลุงอ้วนจะสั่งข้าวให้ผมรับประทานนะครับวันนี้รอมาส่งอยู่แล้วก็จังหวะรอฝนตกด้วย รอฝนหายนะครับเดี๋ยวขออาศัยอยู่ที่นี่ก่อนนะลุงอ้วนนะ นั่งคุยเพื่อนลุงอ้วน <laughs> นั่งคุยเพื่อนลุงอ้วน <laughs> ช่วงนี้ฝนตกนะฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะสนุกสนานกันนะฮะสนุกดีนะฮะทำงานกันไปเรื่อยๆนะครับส่วนข้าวสารของอบต.ตำบลคลองสามก็ตามที่ได้ คุยกับท่านนายกนะครับก็ประมาณไม่เกินวันที่5มิถุนาก็คงจะแล้วเสร็จนะครับไม่เกินวันที่5มิถุนา63ก็คงจะแล้วเสร็จในการเรื่องของการแจกถุงยังชีพ นะของอบต.ตำบลคลองสาม นะครับโดยการนำของท่านนายกดร.วิสาขดาท่านรองนายกนิพนธ์แก้วธรรม นะครับแล้วก็ได้2ชุดนะฮะ2ชุดนะฮะข้าวสาร10กิโล แล้วก็น้ำมัน3ขวดน้ำปลา3ขวด นะครับส่วนท่านใดจะแบ่งปันน้ำใจตามที่ท่านนายกได้ ประชาสัมพันธ์ไว้นะฮะอยากจะแบ่งปันน้ำใจ ก็ บอกได้ นะครับเราก็จะนำไปให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสแล้วก็เป็นการแบ่งปันน้ำใจให้อีกทางหนึ่งนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะเราคนไทยด้วยกันก็ช่วยกัน นะครับช่วยๆกันนะครับก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ มอบให้ในการทำงานของตี๋เมืองเอกด้วยดีเสมอมานะครับท่านใดยังไม่ได้ลงทะเบียนข้าวสาร15กิโลของอบจ.ก็มาลงทะเบียนกันได้นะครับ ทุกที่นะครับทุกที่นะครับหรือที่จิตอาสาก็ได้นะครับในหมู่บ้านของท่าน นะครับท่านก็ไป ขอเอกสารแบบนี้นะฮะแล้วก็กรอกเอกสารนะฮะรับรองว่าส่งถึงมือผมอย่างแน่นอนนะฮะในเขตดูแลรับผิดชอบหมู่1หมู่2หมู่3นะครับผมก็จะนำคูปองไปให้นะฮะอย่าได้ไปหลงเชื่อ นะครับอย่าได้ไปหลงเชื่อคนแอบอ้างหรือ คนหาผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเอกสารตรงนี้นะฮะคูปองผมเป็นคนดูแลนะครับในเรื่องของข้าวสาร15กิโลของอบจ.จังหวัดปทุมธานีโดยการมอบหมายจากท่านนายกชาญพงเพชรให้ดูแลในหมู่1หมู่2และหมู่3นะครับสวัสดีครับปรึกษาที่10เข้าไปแล้วครับปรึกษาที่10ไปประชาสัมพันธ์แล้วนะฮะเอกสารฝากไว้ที่สำนักงานนิติได้เลยนะครับปรึกษา 10นะครับเดี๋ยวท่านอบต.สำราญก็จะไปเก็บ นะสำราญน้อยนนท์พินสุภักนะผู้ใหญ่สอนก็จะไปเก็บเองนะครับส่วนหมู่หนึ่งก็จะเป็นท่านอบต.วิทย์จำสัตย์นะอบต.สำราญแก้วชมรแล้วก็ผู้ใหญ่โน้ตนะฮะก็จะไปดูแลส่วนหมู่2ผมก็ดูแลรับผิดชอบพร้อมกับทีมงานเจ๊ใหญ่เมืองเอก นะครับวันนี้ก็เนาะกินข้าวดีกว่าข้าวมาแล้วเนาะ ข้าวมาแล้วนะฮะผมขออนุญาต ไปทานข้าวก่อนนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะครับเดี๋ยวก็จะมีไลฟ์สดกันไปเรื่อยๆนะครับในการทำงาน นะครับวันนี้ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับโชคดีมีความสุขสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับไปนะลุงอ้วนโบกมือเลยครับลุงอ้วน โบกมือครับนะครับท่านรองนะเอาพี่รักไปไหนพี่รักเอาพี่รักคนพี่รักคนพี่รักโบกมือ <laughs> นะครับขอบคุณนะฮะที่รับชมนะฮะ ไปแล้วนะครับไปแล้วนะฮะขอบคุณมากนะทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ